บ้าง มันก็ต้อง ต้องลงทุนด้วยความลำบาก ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินด้วยทองด้วยอะไรแต่ต้องลงทุนด้วยความฝึกฝนยอมลำบาก ให้จิตมัน ถูกอบรมดีถึงที่สุด สามารถที่จะเผชิญอารมณ์ ทั้งหลายในโลกนี้แล้วไม่ตกไปเป็นทาสของอารมณ์ไม่อยู่ใต้อารมณ์ แต่อยู่เหนืออารมณ์ ปัญหาก็หมดนะสำหรับมนุษย์ คือไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนา ก็รู้จักทำจิตใจให้อยู่เหนือโลก เกี่ยวกับเรื่องศัพท์เรื่องคำนี่มันทำยุ่งมันก็ต้องจำไว้ก่อนมันช่วยไม่ได้เหมือนกันที่จะให้เข้าใจ เรื่องศัพท์เรื่องคำทั้งหลายทีเดียวหมดสิ้นมันก็ทำไม่ได้ แต่ว่าค่อยๆจำไว้จำไว้จำไว้ เมื่อพูดว่าอยู่เหนือโลกอันนี้มันก็คำเดียวกับพูดว่าอยู่เหนืออารมณ์ เมื่อพูดว่าอยู่เหนืออารมณ์มันก็คำเดียวกับพูดว่าอยู่เหนือโลก เมื่อพูดว่าอยู่เหนืออารมณ์ มันก็หมายความว่าอยู่เหนืออำนาจของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ทั้งหลาย นั่นคือโลก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายนั่นแหละคือโลก นั่นแหละคืออารมณ์ เมื่อพูดว่าอยู่เหนืออารมณ์ก็ก็ว่าอยู่เหนืออำนาจของอารมณ์มันก็คืออยู่เหนือ เหนือโลก ไอ้หลักเบื้องต้นที่สุดที่คุณควรจะจำก็คือพระถ้อยคำเหล่านี้แหละ เช่นพูดอารมณ์นั่นคือโลก โลกนั่นคืออารมณ์ เพราะว่าการที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจจะไปสัมผัสอะไรที่ไหนมันก็คือสัมผัสที่โลก มันก็สัมผัสที่โลกมันไม่มีทางจะสัมผัสที่อื่น นี่โลกในแง่ไหน โลกในแง่ที่สัมผัสด้วยตา โลกในแง่ที่สัมผัสด้วยหู โลกในแง่สัมผัสด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยผิวหนังและด้วยใจเอง โดยเหตุที่เรามันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่มีหน้าที่รับสัมผัสและรู้รสมันก็ช่วยไม่ได้ ในโลกมันก็เต็มไปด้วยสิ่งที่จะสัมผัส ตาตาหูจมูกลิ้นกายใจ คือเพราะว่าเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจึงมีปัญหาเกิดขึ้นมา ในเมื่อไปสัมผัสกับไอ้คู่สัมผัสของตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่มันดีแต่ว่าเรามี อายตนะเพียงหกนะ มีเพียงตาหูจมูกลิ้นกายใจเพียงหกเท่านั้นนะ ก็ยังแย่มากนะมีปัญหามากยุ่งมากแย่มาก ถ้ามันเกิดมีอายตนะมากกว่าหก คงจะแย่กว่านี้อีก ไอ้เรื่องที่ต้องระมัดระวังต่อสู้มันก็มากไปกว่านี้อีก เอาละเป็นอันว่าตามหลักของพระธรรมนี่มันมันยอมถือว่ามันมีหก นี่เราพูดเผื่อไว้นะ ว่าถ้ามันเผอิญมันมีอายตนะเกินหกเป็นสิบเป็นยี่สิบแล้วคงจะแย่มาก อารมณ์ที่เข้ามาทำปัญหามันก็มาก เอาแต่เพียงมันมีหกนี่ก็เอาชนะมันให้ได้ มีสติควบคุมความรู้สึกที่เกิดขึ้นเพราะการสัมผัส ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เท่านั้นนะมันมีเท่านั้นนะเรื่องมันมีเท่านั้น จะอยู่เป็นฆราวาสก็ดีอยู่เป็นพระบรรพชิตก็ดี มีสติ ควบคุมความรู้สึกที่เกิดขึ้นขณะที่สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่าให้กลายเป็นเรื่องผิดพลาดขึ้นมา ไปสร้างโลกนั่นโลกนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นทุกข์อยู่ในโลก ควรจะสังเกตสักหน่อยหนึ่งว่าไอ้ภาษาธรรมะนี่ มันมันมีความหมายตามแบบของภาษาธรรมะชาวบ้านเข้าใจไม่ได้ เช่นชาวบ้านเขาจะถือว่าเรามีโลกเราอยู่ในโลกเราเรามีโลกเราอยู่ในโลกโลกนี้ตลอดเวลา แต่เดี๋ยวนี้ผมพูดว่าเรายังไม่มีโลก จนกว่าเราจะสร้างโลกอะไรขึ้นมา เป็นกามโลกรูปโลกอรูปโลกนี่มันพูดกันคนละภาษา